สวัสดีครับ พบกับโชตวินเทจ Facebook แล้วก็คนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้จะมาแนะนำตะเกียง นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Coleman นะครับโมเดล 200 นะครับ ใช้ ที่เขาเรียกว่า 200 T-66 นะครับของ Canada นะครับ ตัวนี้ Made in Canada นะครับ เห็นไหมครับ Made in Canada Made in Canada นะครับ คอถังจะตี 200 นะครับ แล้วก็ T66 เป็นชื่อ gen นะครับ ท่อ gen เขานะ เป็นรุ่น T66 นะครับ ของ Canada รุ่นนี้จะเป็นหางม้วนนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าหางม้วนเห็นไหมฮะ ของ USA มันจะเป็นหางตรงครับ มันจะไม่ม้วนของ Canada จะม้วนนะเขาเรียกหางม้วนนะครับ แล้วก็ ของ Canada เนี่ยสติกเกอร์จะอยู่ฝั่งเดียวกับตัววาล์วเร่งหรี่นะ ไม่ได้อย่างของ USA เนี่ยสติกเกอร์จะอยู่ฝั่งเดียวกับ เป็นน้ำมันนะครับ ตัวนี้ของ Canada นะครับ แล้วก็ Canada นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าก่อน ประมาณก่อนยุคปี 64 นะฮะเขาจะเป็นกระเช้ารูนะครับ หลังจาก 64 ไปก็จะเป็นกระเช้าเหมือนกับ ของ USA แล้วนะครับคิด ผมประมาณเพราะผมเคยเห็น ของปี 65-66 อ่ะเริ่มเป็นกระเช้า ไม่มีรูแล้วนะครับ แต่ในช่วงประมาณปี 64 ยังเป็นกระเช้ารูอยู่นะ ซึ่ง ของ Canada นะครับ ก็จะเริ่มด้วยโมเดล 200 เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นหมวกแดงถังนิกเกิลนะ ช่วงแล้วก็ผลิตมาตั้งแต่ปี 51 นะครับ ของ USA จะเป็นโมเดล 200 นะครับ เริ่มปี 50 นะ ถังนิกเกิลหมวกแดง แต่เป็นของ Canada จะมาเริ่มปี 51 คือหลัง USA ปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ผลิตมาจนไอตัวถังนิกเกิลหมวกแดงเนี่ยผลิตมาจนถึงปี ประมาณ 60 นะครับ ของทางฝั่ง Canada นะ ผมจะพูดทางฝั่ง Canada ก่อน พอหลังจาก 60 ก็จะเป็นถังแดง หมวกแดงนะครับ แต่ว่า ถังยังเป็นทองเหลืองอยู่นะครับ จนถึง 60 ถึง 64 นะครับ ตะเกียง Coleman สีแดง Canada นะครับ ช่วงปี 60 ถึง 64 จะเป็นถังทองเหลืองนะครับ อย่างที่ท่าน เคยเห็นกันนะครับ ตะเกียงที่ เป็นหมวกแดงถังโมเดล 200 ถังทองเหลืองนะครับ ส่วนมากจะเป็น ทาง Canada นะครับ เพราะ Canada เขายังใช้ถังทองเหลืองอยู่ช่วงประมาณ 60 ถึง 64 นะครับ หลังจาก 64 ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นถังเหล็กหมวกเหล็กนะครับ เป็นแดงกับแดงเหมือนกัน แต่ คอตะเกียงของเขาจะใช้คอเดิมตลอดนะ ก็คือจะใช้คอนี้นะครับ ตั้งแต่ ตัวเลขยันรุ่นเลขยันรุ่นสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือเป็นหมวก 2 ชั้น Canada ก็ยังใช้คอแบบนี้อยู่นะ ก็คือของ Canada จะ มีโมเดล 200 อย่างเดียว จะไม่มี 200A นะครับ 200B 200A จะเป็นของ ฝั่ง US และนะครับ ของ Canada เนี่ยจะเป็น 200 อย่างเดียวเลย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็เป็นหมวกแดงถังนิกเกิลนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นหมวกแดงถังแดงนะครับ หมวก 3 ชั้นนะครับ แล้วก็ไปเป็นหมวก 2 ชั้นนะของ Canada จะใช้โมเดล 200 อย่างเดียวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับ เป็นของ Canada นะครับ ข้อแตกต่างของ Canada กับ USA นะ ของ Canada เนี่ย จะไม่มีรู กักอากาศนะครับ ที่ตัวคอถังอ่ะถ้าเป็นของ USA ถ้าท่านเคยเห็นมันจะมีตัวเป็นกลมๆเป็นตัวกักอากาศอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตะเกียงที่เป็น Canada เนี่ยโมเดล 200 Canada เนี่ย แสงจะดีกว่า USA ในความคิดของผมนะ เพราะผม คิดว่า อากาศมันเข้าได้เยอะกว่า ผมสามารถจูนน้ำมันให้มันออกได้เยอะกว่า ตะเกียงมันเลยสว่างกว่านะครับ ผมเคยเทียบกับตะเกียง 200 กับโมเดล 200 Canada กับ 200A ของ USA เนี่ยผมหลายหลายคู่แล้วผม เทียบมวยมาหลายคู่นะครับ ก็จะแพ้ Canada ซะส่วนใหญ่ก็เนื่องจาก สิ่งนี้เลยนะครับ Canada เขาเปิดรูอากาศให้อากาศเข้าได้เต็มที่นะครับ คือเต็มสูบนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถจูนน้ำมันให้หนาได้นะครับ ให้หนาขึ้นได้นะครับ ทำให้ตะเกียงเราสว่างขึ้นนะ ส่วนของ USA เนี่ย จูนได้เหมือนกันครับ แต่ว่าท่านต้องไปเอาตัวกักอากาศด้านหลังอะ ออกนะ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมของ USA ตัวนี้เป็นเศษซากตะเกียงผมนะเห็นไหมของ USA เขาจะมีตัวเนี้ย เห็นไหมตัวกักอากาศเห็นไหม นี่แหละ 200A เห็นไหมครับของ USA นะ เนี่ยเขาจะมีตัวกักอากาศ แต่ของ Canada ไม่มีนะครับ ของ Canada ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นจูนอากาศได้ เยอะกว่าครับเกินน้ำมันได้หนากว่าทำให้ตะเกียงสว่างกว่านะครับ อันนี้ จากหลาย ๆ ท่านที่เคยใช้ตะเกียง Canada ก็จะทราบกันนะครับ อันนี้ก็มาตัวนี้เนี่ย เริ่มแรกเนี่ยผม มันเป็นตะเกียงปีเก่านะมันมีอายุแล้ว เริ่มแรกผมล้างระบบจุด test ไปแล้วมันกระพริบนะครับ แสงมันกระพริบ แสงมันวูบวูบวูบนะครับ กระพริบ ก็เลยต้องไปแก้นะครับ อาการกระพริบเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกิดจากหลายอาการมากนะครับ อันดับแรกที่ท่านเช็คได้ภายนอกนะครับก็คือเช็ครั่วนะ ฝาน้ำมันรั่วไหมนะครับ ฝาน้ำมันรั่วไหม น็อตวาล์วตัวนี้นะครับรั่วหรือเปล่านะครับน็อต นะครับน็อตวาล์วเร่งหรี่นะครับมีน้ำมันหยดไหมรั่วไหมนะครับคอถังรั่วไหมนะครับน็อตเจนชุดเจนนะครับ ก็ผมทำคลิปไว้นะเรื่องการ test รั่วเนี่ยท่านเข้าไปดูได้นะครับคลิปย้อนหลังรู้สึกว่าจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะ เป็นวาล์วเดียวตัวสีน้ำเงินนะครับผมทำคลิปรั่วไว้นะครับ หลังจาก test แล้ว จุด test หมดแล้วนะครับ test แล้วไม่มีจุดไหนรั่วนะครับก็แสดงว่า เป็นมาจากระบบน้ำมันนะครับอาจจะ อันดับแรกที่เราทำได้นะครับก็คือถอดท่อเจนออกมาล้างก่อนนะครับ ก็ดูสภาพนะครับสภาพด้านในมันจะมีท่อกระดาษกับสปริงนะครับท่อกระดาษท่านเสื่อมสภาพแล้วหรือเปล่าไหม้กรอบแล้วหรือเปล่าสปริงสกปรกไหมถอดสปริงถอดท่อกระดาษออกมาข้างในท่อเจนมันสกปรกไหมมันมีคราบเหนียวๆไหมนมหนูมันสกปรกหรือเปล่านะครับไล่ทำความสะอาดไปก่อนนะครับถ้าทำความสะอาดหมดแล้วประกอบปั๊บจุดยังมีกระพริบอีกแสดงว่ามาจากหลักล่างเลยนะอันนั้นท่านต้องรื้อหลักล่างแล้วหลักล่างท่านอาจจะสกปรกนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าตะเกียงเนี่ยครับ ผมนำเข้าตะเกียงมาเนี่ย ตะเกียงดวงไหนที่มีน้ำมันคาถังอยู่นะครับ หลักล่างจะ ไม่ค่อย สกปรกนะครับจะไม่ค่อยตันนะครับแต่ตะเกียงดวงไหนที่แห้งมาจากต่างประเทศนะ คือแบบไม่มีน้ำมันมาเลยเนี่ยหนึ่งเลยหลักล่างตันแน่นอนนะครับท่านต้องถอดแน่นอนสอง สนิมบานแน่นอนครับ ผมเลยแนะนำการเก็บตะเกียงก็คือให้คาน้ำมันไว้ในถังนะให้คาน้ำมันไว้ในถังนะครับแล้วก็ หลักๆเลยที่ตะเกียงมาจากต่างประเทศแล้วเสียนะครับก็คือพวกสปริงพวกโอลิงหลักล่างนะเพราะว่าต่างประเทศเขาชอบที่จะปิดวาล์วมานะครับปิดวาล์วจนสุดนะเพราะฉะนั้น สปริงกับโอลิงมันจะถูกกด มันจะถูกบีบถูกกดนะครับ เสร็จแล้วอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับก็คือของผมเนี่ยให้คลายให้เปิดวาล์วให้สุดนะครับให้เปิดวาล์วให้สุดเพื่อจะลดภาระไอ้สปริงมันนะครับก็คือให้สปริงมัน เป็นค่าปกติให้โอลิงมันยังกลมอยู่เพราะว่าหลายๆตัวที่นำเข้ามาจากประเทศเนี่ยผมต้อง service พวกนี้ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ล้างระบบหลักล่างแล้ว ถ้าตะเกียงกระพริบอยู่ แสดงว่า ท่านต้องเปลี่ยนท่อเจนเป็นท่อเจนใหม่แล้วนะครับแต่ ผมบอกได้เลยว่า 99% มันแก้ได้นะครับ99% มันแก้ได้ ครับแก้ให้มันอาการกระพริบมันแก้ได้นะครับ 99% นะครับ ก็ท่านก็ต้องลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาจุดให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ ก็ ก่อนที่จะจุดก็ปิดฝาปิดวาล์วให้แน่นนะครับปิดฝาปิดวาล์วน้ำมันให้แน่นนะ ดูวาล์วเร่งหรี่นะครับให้มันชี้ขึ้นบนนะครับ หางหนูมันจะอยู่ข้างบนเห็นไหมครับหางหนูมันจะอยู่ข้างบนนี่คือตำแหน่งปิดนะครับถ้าตำแหน่งเร่งก็คือหางหนูมันจะอยู่ข้างล่างครับอันนี้คือหรี่นะครับ นมหนูอยู่ข้างบนแล้วก็ตำแหน่งหรี่ก็เป็นตำแหน่งคลีนนมหนูด้วยนะครับก็คือเข็มมันจะไปแทงนมหนูพูดง่ายๆคือทำความสะอาดนมหนูครับเดี๋ยวผมจะมาจุดตะเกียงนะครับเริ่มแรกก็อัดลมครับ ตอนนี้เติมน้ำมันไว้ ผมเติมน้ำมันไว้3กลวยนะครับตะเกียงผม การเติมน้ำมันก็อย่างที่ผมแจ้งไปหลายๆคลิปนะผมก็บอกแล้ว เติมน้ำมันแค่ครึ่งถังก็พอนะครับครึ่งถัง นะครับ ล็อกนะครับครึ่งถังก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครึ่งนึงนะครับอย่าให้มันล้นเกินนะครับ ครึ่งถังก็พอเพราะว่าถ้าท่านเติมน้ำมันเยอะเกินไปเนี่ย ปริมาณลม ในถังมันจะเหลือน้อยนะครับ มันจะมีปริมาณให้ลมอยู่น้อยทำให้ตะเกียงของท่านจุดได้น้อยชั่วโมงครับ ใส่ครึ่งถังเนี่ยผมเคยลองนะยัน8 ชั่วโมงนี่เกินแน่นอนนะครับน้ำมันครึ่งถังลมตึงมือนะครับ วิจุดครับ วิธีการผมอย่างที่ผมอธิบายไว้ครับผมก็จะจุดไฟเช็คล่อไว้นะครับ เปิดวาล์วน้ำมัน2รอบครับ เสร็จแล้วก็มาเปิด มาคุมวาล์วเร่งหลีนะครับเปิดน้ำมันมันขึ้นมานะครับ เปิดเปิดปิดปิดนะครับ อย่าเปิดค้างนะครับ ให้มันเปิดเปิดปิดปิดนะครับ ให้น้ำมันมันออกมานะครับ โอ้ย นะครับ ได้ยินเสียงน้ำมันแล้วนะครับ น้ำมันมันออกมาแล้ว ครับก็ค่อยคุมมันครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเขม่านะครับ ถ้า เราเปิดเลยเนี่ยตะเกียงมันสว่างเลยเนี่ยบางที มันเกิดเขม่าได้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าทำเหมือนผมเนี่ย จะตะเกียงจะไม่มีเขม่านะครับโป๊ะท่านก็ยังใสปิ๊งอยู่นะครับ หมวกก็จะไม่ดำนะครับ ก็อัดลมไปหน่อยครับ อัดลมเพิ่มเติมไปนิดนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดวาล์วเพิ่มเติมครับ ให้สุดครับ เห็นไหม เร่งรีตะเกียงดูครับ นี่นะครับ อันนี้อัดพอเป็นพิธีก่อนนะแต่จริงๆท่านต้องอัดให้มันตึงมือนะครับ นี่นะครับ Coleman โมเดล 200 T-66 นะครับ Canada ถังแดงหมวกแดงนะครับหมวก3ชั้นนะครับ ตัวนี้ผมก็ test แล้วนะตะเกียงไม่กระพริบเห็นไหมครับ แล้วก็หลีได้นะครับหลีได้เนียนๆนะครับ นะครับ Canada ก็ อย่างที่บอกนะครับถ้าท่านใด มี 200A USA นะครับลองหา 200 T-66 Canada ไปเล่นดูนะครับ ลองหา 200 T-66 ของ Canada ไปเล่นดูเพราะว่าตะเกียง มันมีเสน่ห์ในตัวของมันนะครับ ตะเกียง Canada แล้วก็เรื่องความสว่างเนี่ย ถ้าจูนดีๆนะถ้าท่านทำให้มัน เนียนๆอ่ะมันจะ มันจะแสงมันจะสว่างได้เยอะนะครับแสงมันจะสว่างได้เยอะนะครับ โอเคนะครับเห็นไหมฮะเร่ง ตัวนี้นะครับ เทียบกันได้เลยนะครับกับ 200A ของ USA นะครับตัวนี้ผมรับประกันให้เลยสว่างกว่าแน่นอนครับ สว่างกว่าแน่นอนครับ นะครับโอเคครับก็ หากมีอะไรสอบถามนะครับหากมีข้อสอบถามก็ให้ส่งข้อความมาได้นะครับทั้งใน Facebook เพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ แล้วก็ฝากติดตามรับชมเพจ โชติวินเทจ Facebook นะครับแล้วก็คนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ